สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานทางวิทยุเสียงอิสลามแล้วก็ทางนะครับแอปพลิเคชันทางแพลตฟอร์มทุกๆแพลตฟอร์มของเสียงอิสลามนะครับอัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ที่เราจะต้องมอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ทรงสร้างชั้นฟ้าทรงสร้างผืนปฐพีวันนี้เราได้มีโอกาสมานั่งเรียนนั่งศึกษาคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากจะให้พี่น้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลาเยอะๆนะครับกับการที่ทำให้มีนะครับวิทยุเสียงอิสลามกับการที่ทำให้มีรายการตัฟซีรุลกุรอานในวันนี้แล้วก็ในทุกๆวันแล้วก็อีกหลายๆรายการด้วยกันดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้รายการตัฟซีรุลกุรอานกลับมาพบกับท่านพี่น้องกับการที่เราจะได้มาพูดคุยกับอีกอายะห์หนึ่งนะครับในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสามเป็นอายะห์หรือเป็นโองการที่ต่อเนื่องนะครับจากครั้งที่แล้วซึ่งเป็นโองการที่มีความนะครับสั้นนะครับไม่ยาวมากวันนี้เราก็อาจจะได้ไปอายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่อินชาอัลลอฮ์นะครับในอายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่าอย่างไรพี่น้องไปดูกันนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะอิลาฮุกุมอิลาฮุวาฮิด ลาอิลาฮะอิลลาฮุวัรเราะห์มานุรเราะฮีมความหมายของอายะห์นี้โดยสรุปนะครับวะอิลาฮุกุมและผู้ที่ควรค่าแก่การเคารพสักการะ นะของพวกเจ้านั้นก็คืออิลาฮูวาฮิด นั้นก็คือพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวเท่านั้นลาอิลาฮะไม่มีผู้ใดที่ควรคู่ควรค่าแก่การเคารพสักการะใดๆอิลลาฮูเว้นแต่พระองค์นะอัลเราะห์มานุรเราะฮีมผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอครับในโองการที่หนึ่งร้อยหกสิบสามโองการนี้เป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้ทราบถึงการที่พระองค์ได้ทรงเป็นผู้ที่อะไรครับ มีความเหมาะสมที่สุดในการที่บ่าวของพระองค์ทุกๆคนจะต้องเคารพสักการะเคารพภักดีต่อพระองค์เพียงพระองค์เดียวนะครับแล้วก็ไม่สมควรอย่างยิ่งในการที่เรานั้นจะตั้งภาคีเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นหุ้นส่วนสำหรับพระองค์ไม่มีผู้ใดที่จะมีความเทียบเท่านะครับเทียบเคียงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีหนึ่งเดียวแล้วก็เป็นผู้ทรงเอกะนะครับเป็นผู้ทรงพึ่งพิงได้เสมอแล้วก็ไม่มีพระเจ้าอื่นใดเลยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปฏิเสธในการมีอยู่ของพระเจ้าอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิลลาฮูเว้นแต่พระองค์ผู้ทรงอะไรอัลเราะห์มานุรเราะฮีมผู้ทรงเมตตานะครับผู้ทรงปราณีเสมอนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งครับที่นักวิชาการก็หยิบยกอายะห์นี้ลงมานะครับด้วยกับการเอาหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ นะครับได้เอาหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งบทนะครับที่ได้กล่าวแล้วก็อธิบายในสิ่งต่างๆเหล่านี้กล่าวว่ายังไงครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นะครับกล่าวเอาไว้นะอิสมุลลอฮิลอะซอมุฟีฮาตัยนิลอายะตัยนีพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีอยู่ในสองอายะห์นี้ฮาตัยนีอัลอายะตัยนีแปลว่ามีอยู่ในสองอายะห์นี้คืออายะห์ไหนพี่น้องครับวะอิลาฮุกุมอิลาฮูวาฮิด นะครับวะอิลาฮุกุมอิลาฮูวาฮิดก็คือผู้ที่ควรคู่แก่การเคารพสักการะ ของพวกเจ้านั้นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นแล้วก็ว่าท่านนบีบอกว่าและอีกอายะห์หนึ่งก็คืออาลิฟลามมีมนะครับอาลิฟลามมีมลาอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมนะครับแปลว่าอะไรซึ่งไม่มีพระเจ้าที่ควรคู่แก่การเคารพสักการะใดๆนอกจากพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้นผู้ทรงเป็นอยู่หรือผู้ทรงชีวินนะครับคำว่าฮุวัลฮัยยูนะครับแปลว่าผู้ทรงชีวินอัลกอยยูมุผู้ทรงบริหารจัดการกิจการทั้งหลาย ในนะสองอายะห์นี้นะครับหนึ่งอายะห์ก็คือในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามที่เราพูดคุยกันเนี่ยแหละครับ วะอิลาฮุมอิลาฮูวะอิลาฮุกุมอิลาฮูวาฮิดลาอิลาฮะอิลลาฮุวัรเราะห์มานุรเราะฮีมอยู่ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์แล้วก็อีกอายะห์หนึ่งก็คืออาลิฟลามมีมนะครับอาลิฟลามมีม ในซูเราะห์อาลีอิมรอนนะครับอายะห์ที่หนึ่งและอายะห์ที่สอง นะครับอันนี้เป็นอ๋อขอมาอัพนะครับอายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามของซูเราะห์บากอเราะห์แล้วก็ในซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะห์ที่หนึ่งและอายะห์ที่สองนะครับอันนี้เป็นหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดนะครับต่อจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ได้กล่าวถึงเนี่ยนะครับโองการนี้เนี่ยว่าเป็นโองการที่ยิ่งใหญ่มากๆโดยมีคำยืนยันจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับอิสมุลลอฮิลอาซอมุฟีฮาตัยนิอัลอายะตัยนีนะครับ นามต่างๆที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีอยู่ในสองอายะห์นี้หนึ่งก็คือในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม สองก็คือซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะห์ที่หนึ่งและอายะห์ที่สองนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บรรดานักวิชาการเขาได้หยิบยกนะครับมาอธิบายและก็มาบอกว่าในโองการนี้เป็นโองการที่กล่าวถึงคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะในนี้จะรวมไปด้วยกับคำที่เป็นอัตเตาฮีดเป็นกะลิมะตุตเตาฮีดก็คือลาอิลาฮะลาอิลาฮะเป็นกะลิมะตุตเตาฮีดนะครับเป็นคำที่แสดงออกถึงการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างชัดเจนนะครับและแน่นอนใครที่มีเตาฮีดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็จะเป็นบุคคลที่ห่างไกลต่อชิริกนะครับเป็นบุคคลที่ปฏิเสธ ต่อสิ่งต่างๆที่เป็นชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับใครที่ปฏิบัติตามแนวทางสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาคนนั้นก็จะเป็นบุคคลที่ห่างไกลต่อการปฏิบัติหรือว่าการกระทำที่เป็นอุตริกรรม ดังนั้นตรงนี้นะครับอายะห์เดียวเนี่ยมีความสำคัญมากพี่น้องเพราะเป็นอายะห์ที่บ่งบอกถึงการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับต่อไปเรามาดูกันนะครับในโองการที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ของซูเราะห์อัลบากอเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎิวัคติลาฟิลไลลิวันนะฮาริวัลฟุลกิลลตีตัจรีฟิลบะฮริบิมายันฟะอุนนาสวะมาอันซะลัลลอฮุมินัสสมาอิมินมาอินฟะอะฮยาบิฮิอัลอัรฎ บะดะเมาติฮาวะบัษะฟีฮามินกุลลิดาบะ วะตัศรีฟิรริยาฮิวัสสฮาบิลมุซัคคารีน บิลมุซัคคาริบัยนัสสมาอิวัลอัรฎิ ละอายาติลลิกอมิยะกิลูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับอินนาฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎิแท้ที่จริงในการสร้างชั้นฟ้าต่างๆสมาวาตเป็นพหุพจน์ของคำว่าอัสสมะนะครับสมาวาตเป็นพหุพจน์นะครับหมายถึงแท้จริงในการสร้างชั้นฟ้าต่างๆวัลอัรฎ แล้วก็สร้างพื้นแผ่นดินนั้นวักติลาฟิลไลลิวันนะฮาริ และการสับเปลี่ยนกลางคืนการสับเปลี่ยนกลางวัน วัลฟุลกิลละตี แล้วก็เรือที่มันล่องลอยอยู่ในเนี่ยตะจรีฟิลบะฮริในท้องทะเลในมหาสมุทรบิมายันฟะอุนนาสนะ แล้วก็พร้อมด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกแก่บรรดามนุษย์วะมาอันซะลัลลอฮุมินัสสมาอิและน้ำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้หลั่งลงมาจากฟากฟ้า นะครับมิมมาอิงฟะอะฮยาบิฮิลอัรฎอแล้วก็ทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาด้วยน้ำอันนั้น นะบะดาเมาติฮาหลังจากที่อะไรมันได้แห้งเหือดมันได้ตายจากไป นะวะบัสซะฟีฮามินกุลลิดาบะติน และ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงทำให้บรรดาสัตว์ต่างๆนะบรรดาสัตว์ต่างๆมินกุลลิดาบะตินสัตว์สี่เท้าตัสรีฟิริยาฮิวะซะฮาบิ สัตว์แต่ละชนิดในแผ่นดินเนี่ยมันถูกพัดพาไปนะครับแล้วก็ในการให้ลมนั้นเปลี่ยนทิศทางให้เมฆนั้นถูกกำหนด นะครับให้เป็นการให้ประโยชน์ยังประโยชน์กับบรรดาชาวโลกทั้งผองกับบรรดาอะไรครับไบนัสสมาอิวัลอัรดีละอายาติลิกอมิยะกิลูนนะครับการผันแปรไประหว่างชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินเนี่ยแน่นอนล้วนแล้วแต่เป็นอะไรครับละอายาตินเป็นสัญญาณเป็นเครื่องหมายนานาประการกับบุคคลที่เรียกเข้ามิยะกิลูนนะบุคคลที่ใช้สติปัญญานะครับใช้สติปัญญาในการครุ่นคิดในการพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างมาอันนี้เป็นนะครับหลักฐานที่เป็นการบ่งบอกถึงการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไงพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้นะอินนะฟีคอลกิสสมาวาต นะครับแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างชั้นฟ้าวัลอัรดิสร้างแผ่นดินดังกล่าวนี่เป็นความสูงส่งเป็นการบ่งบอกให้รู้ถึงความเดชานุภาพความประณีตความละเมียดละไมความกว้างขวางดวงดาวที่มันโคจรนะครับ อยู่ในอะไรอยู่ในนภา ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์นะครับที่มันโคจรไปตามอะไรครับตาม หลักจักรราศีตามหลักนะครับวัลฟุลกิลละตีจะจรีฟิลบะฮร นะครับแล้วก็แผ่นดินที่มันมีความหนาแน่น นะมีเป็นลุ่มด้วยเป็นดอนด้วยนะครับจะมีภูเขามีสูงมีต่ำนะครับแล้วก็มีทะเลมีทะเลที่เป็นมหาสมุทรที่มีความกว้างขวางสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับมันเป็นสิ่งที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาการสับเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนการสับเปลี่ยนจากกลางคืนเป็นกลางวันเนี่ยนะครับ โดยที่มันไม่มีความล่าช้าแม้แต่เพียงนิดเดียวเลย นะพี่น้องเคยได้ยินไหมอายะอัลกุรอานโองการหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ยาซีนอายะที่สี่สิบละชัมซุยัมบะกีละฮาอันตุดริกัลกะมะรอวะลัลไลลุซาบิกุนนะฮารดวงอาทิตย์มันได้รับอนุมัติหรือดวงอาทิตย์มันได้รับการอนุญาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กระทำการไล่ตามดวงจันทร์นะนะครับวะลัลไลลุซาบิกุนนะฮารแล้วก็กลางคืนเนี่ยมันจะไม่ล้ำหน้าตอนกลางวัน นะวะกุลลุนฟีฟะละกินยัสบะฮูนและทั้งหมดนั้นจะโคจรอยู่ในจักรราศีของมันในซูเราะห์ยาซีนอายะที่สี่สิบ นะครับอันนี้เป็นอายะที่เป็นวิทยาศาสตร์มากๆพี่น้องถ้าพี่น้องพินิจพิจารณาดูนักวิชาการมุฟัสซิรินได้หยิบยกอายะนี้อธิบายในเรื่องราวของการโคจรเนี่ยนะครับการโคจรของบรรดาดวงดาวต่างๆเนี่ยมันต้องมีผู้ที่ดำเนินผู้ที่จัดการดูแลจัดระเบียบจัดระบบให้กับมันมิฉะนั้นแล้วพี่น้องจะเห็นว่า นะครับท้องฟ้าที่มีดาวนะครับมีดวงดาวอยู่มากมายหลายร้อยล้านดวงนี่พี่น้องครับมันจะชนกันพัลวันมันจะโคจรหลุดออกจากวงโคจรของมันถ้าหากว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติหรือเป็นไปด้วยตัวของมันเองเนี่ยแหละครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันจึงอะไรเป็นเครื่องบ่งบอกให้รู้ว่าแม้กระทั่งจักรวาลดวงดาวน้อยใหญ่ที่เราเห็นนั้นมันก็เป็นการสรรสร้างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในอีกโองการหนึ่งนะครับในซูเราะห์อัลฮะดีษอายะที่หกนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวต่อนะครับยูลิจุลไลลฟินนะฮาริวะยูลิจุนนะฮารฟิลไลลีพระองค์ได้ทรงให้กลางคืนนั้นเข้าไปในกลางวันและทรงให้กลางวันนั้นเข้าไปสู่ในตอนกลางคืนนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มเติมนะครับการเข้าไปนั้นเข้าไปนี้เนี่ยนะครับเป็นการบ่งบอกถึงเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในอายะห์กุรอานโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงอะไรกล่าวถึงเรือพี่น้องครับกล่าวถึงเรือที่มันล่องลอยอยู่ในทะเลพร้อมด้วยกับเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องอำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์อันนี้คือการแสดงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้มีท้องทะเลเพื่อที่จะรองรับเรือเดินสมุทรนะครับจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งของโลกเพื่อความเป็นอยู่ของมนุษย์แล้วก็เพื่อประโยชน์ต่างๆนานาของมนุษย์เอาไว้นะครับในการขนส่งผู้คนส่งข้าวส่งน้ำส่ง สิ่งของส่งสินค้าจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งของโลกดังนั้นน้ำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หลั่งลงมาจากฟากฟ้าและพระองค์ก็ได้ทรงทำให้แผ่นดินนั้นมันมีชีวิตชีวาด้วยกับน้ำนั้นหลังจากที่มันแห้งเหือดหลังจากที่มันแห้งกรังหลังจากที่มันได้ตายไปแล้วพี่น้องครับนักวิชาการบอกว่าอายะห์นี้นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาเนี่ยนักวิชาการหยิบยกอีกโองการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์ยาซีนอายะห์ที่สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าและสามสิบหกที่พระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้นะครับในโองการของซูเราะห์ยาซีนดังนี้นะครับวะอายะตุลละฮุมุลอัรดุลมัยตะตุ อะฮยัยนาฮาวะอัครจนามินฮาฮับบัน ฟามินฮุยะกุลูน นะครับแล้วก็ในโองการต่อมาวะจะอันนาฟีฮาญันนาติมินนะคีลินวะอะนาบินฟะ วะฟัจญรนาฟีฮามินัลอุยูน และในโองการต่อมานะครับลิยะกุลูมินซะมาริฮีวะมาอามิลัตฮุไอดีฮิม อาฟะลายัชกุรูนในโองการต่อมาครับโองการที่สามสิบสองซุบฮานัลลซี คอละกอลอัซวาจะกุลละฮามิมมาตุมบิตุลอัรดุวะมินอันฟุซิฮิมวะมิมมาลายะละมูน และสัญญาณหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายังไงวะอายะตุลละฮุมุลอัรดูอัลไมตะตูและสัญญาณหนึ่งสำหรับพวกเขาก็คือแผ่นดินเนี่ยมันแห้งแล้งแล้วเราก็อะไรครับทำให้มันมีชีวิตชีวานะคำว่าไมตะตรงนี้หมายถึงแห้งแล้งแห้งกรังหรือว่าตายไปนะครับ อะฮยัยนาฮาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาวะอัครจนามินฮาฮับบันและเราก็ได้นำเมล็ดพืชออกมาจากมันนะฟามินฮุยะกูลูนะซึ่งส่วนหนึ่งจากเมล็ดพืชนั้นพวกเขาก็ใช้รับประทานใช้กินวะญะอันนาฟีฮาญันนาตินและเราก็ได้ทำให้แผ่นดินนั้นมีฤกษ์สวนคำว่าญันนาตแปลว่ามีฤกษ์สวนอันมากมายมินนาคีลินจากอินทผลัม วะอานาบินจากองุ่นฟาวะฟัจญรนาฟีฮามินัลอูยูนและเราก็ทำให้มีตาน้ำที่มันพวยพุ่งออกมาจากพื้นดิน ลิยะกูลูมินซามาริฮีเพื่อพวกเขาจะได้กิน ผลหมากรากไม้ของมันและอะไรว่ามาอามิลัตฮูไอดีฮิมจากสิ่งที่มือของเขาได้กระทำมันขึ้นนะครับ อาฟาลาตัชกูรูนและพวกเขาจะไม่ขอบคุณเชียวหรืออัลเลาะห์ตะอาลากล่าวและพวกเขาจะไม่ขอบคุณเลยกระนั้นหรือซุบฮานัลลซีคอละกอนอัซวาจา นะมหาบริสุทธิ์แด่พระองค์เป็นผู้ทรงสร้างทุกๆสิ่งทั้งหมดให้เป็นคู่คู่คำว่าอัซวาตรงนี้หมายถึงให้เป็นคู่คู่กุลละฮามิมมาตุมบิตุลอัรดู นะครับจากสิ่งที่แผ่นดินได้ให้มันงอกเงยขึ้นมานะวะมิมอันฟุซิฮิมและจากตัวของพวกเขาเองวะมิมมาลายะลามูนที่พวกเขานั้นไม่เคยรู้ไม่เคยทราบมาก่อนนี่อยู่ในสุเราะห์ยาซีนสุเราะห์ยาซีนเป็นสุเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พยายามที่จะเรียกร้องให้ผู้คนผู้ศรัทธาเนี่ยได้ใช้สติปัญญาในการเพ่งพินิจพิจารณาการเป็นไปการสรรสร้างไม่ว่าจะเป็นสากลจักรวาลดวงดาวน้อยใหญ่ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างพวกมันมาแล้วก็ให้มันโคจรไปตามตรรกราศีที่อัลลอฮฺได้กำหนดเอาไว้ตรงนี้แหละครับมันเป็นสัญญาณนะครับทางด้านสติปัญญาที่เราทุกคนจะต้องพิจารณานะและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ได้ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบรรดามนุษยชาติกับบรรดาปวงชนนะครับที่อาศัยใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็นักวิชาการก็หยิบยกอายะอัลกุรอานที่บอกว่าอัลลอฮฺได้ทรงทำให้สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยสะพัดแพร่ไปในผืนแผ่นดินนะครับโดยที่ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้มันมีรูปร่างนะครับมีสีสันมีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ที่แตกต่างกันไปพระองค์ทราบดีทั้งหมดเลยว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พระองค์จะต้องนะครับประทานลงมาให้กับบรรดามวลมนุษยชาติเพื่อที่จะเป็นเครื่องปัจจัยยังชีพให้กับพวกเขาซึ่งอันนี้นะครับไม่มีอะไรที่จะเป็นการซ่อนเร้นได้อันนี้นะครับไม่มีอะไรที่จะเป็นการซ่อนเร้นนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอีกโองการหนึ่งของซูเราะห์ฮูดอายะที่หกครับวะมามินดาบะตินฟิลอัรฎิอิลลาอะลัลลอฮิริซกุฮาวะยะละมุมุสตะกัรรฮาวะมุสตะวะมุสตาดะอะฮากุลลุนฟีกิตาบิมมุบีนและไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวใดที่เหยียบย่ำเดินลงไปในพื้นแผ่นดินนี้นะครับอิลลาอะลัลลอฮ์เว้นแต่จะ เว้นแต่เครื่องยังชีพของมันนะเป็นอะไรครับวะยะละมุมุสตะกัรรฮาแล้วก็เป็นหน้าที่ของมันนะวะมุสตาดะอะฮาแล้วก็ พระองค์ทรงรู้ถึงที่พำนักของมันนะกุลลุนฟีกิตาบิมมุบีนและ เป็นที่พักชั่วคราวของมันอัลลอฮ์ก็รู้รู้ทุกๆสิ่งที่อยู่ในบันทึกที่ชัดแจ้งของพระองค์นะครับในซูเราะห์ฮูดและในตรงนี้เองพี่น้องครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวถึงสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงกำหนดนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะครับสัตว์เดรัจฉานที่เป็นอะไรครับเป็นปัจจัยยังชีพให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นสัตว์สี่เท้าไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีกสัตว์บกสัตว์ทะเลก็ตามพี่น้องครับอัลลอฮ์สร้างมาให้กับพวกเราทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับแล้วก็การที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่ออธิบายตรงคำว่าอะไรครับ วะตัสรีฟิรรีวะตัสรีฟิรริยาฮิวัสซะฮาบิ อัลมุซัคคารีนัสสมาอิวัลอัรดีบอกว่ายังไงพี่น้องการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ลมนั้นมันเปลี่ยนนะครับจากทิศทางหนึ่งไปสู่อีกทิศทางหนึ่งเนี่ยเพื่ออะไรก็คือในบางครั้งบางทีลมเนี่ยมันเป็นความเมตตานะครับเป็นความเมตตาในบางครั้งบางทีเนี่ยลมเนี่ยนะครับมันคืออาซาบคือการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีมันเป็นข่าวดีนะครับการมีเมฆหมอกมากๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าฝนมันจะตกและบางทีเนี่ยเพื่อที่จะนำชักนำผู้คนเนี่ยที่เดินทางอยู่ในมหาสมุทรหรือว่าในทิศทางใดก็ตามนะครับเดินทางทางเหนือเดินทางมาจากทางใต้เดินทางมาจากแคว้นชามเดินทางมาจากแคว้นนั้นแคว้นนี้จากประเทศเยเมนบ้างนะครับบางครั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลมเนี่ยพัดพาน้ำฝนมาด้วยมาจากทางตะวันออกนะครับมาลงที่กะบะห์มาลงที่บัยตุลลอฮ์แล้วก็มาลงในที่สถานที่อื่นๆนะครับอันนี้เป็นประโยชน์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลมเนี่ยมันเปลี่ยนทิศอยู่ตลอดเวลาความจริงแล้วนะครับมีผู้คนเขาได้กระทำการเขียนหนังสือในเรื่องของลมในเรื่องของฝนนี่คือประโยชน์ของลมนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ กับพวกเรานะครับได้เรียนรู้ได้ศึกษานักวิชาการเขาบอกว่ามันมีหนังสือมีตำรับตำรามากมายที่เขียนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของลมเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องของภาษาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนักวิชาการอิสลามก็บอกว่าการที่เราจะศึกษาเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อนุญาตให้เรียนรู้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าจะเรียนรู้ทั้งหมดทุกๆแขนงเนี่ยมันก็อาจจะอะไรครับมีความยากลำบากสักนิดนึงเพราะวันนี้เนี่ยแค่เราเรียนคัมภีร์อัลกุรอานอย่างเดียวความเข้าใจที่ได้มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวพี่น้องครับเรายังต้องใช้เวลาดังนั้นพี่น้องครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เรามีเวลาเหลืออยู่และใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้เป็นประโยชน์ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาหมดลงแล้วครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม